นี่หลวงปู่สวงเข้ามาครับตอนนี้
เอาเลย นี่ผมเด้อโอ้หลวงปู่
นุกตั้งแต่ลูกเอาติด
เอาเอาเอา
เรียกดังดังกระปัง เอานั่งกระปัง โอ้ยกระดาวโซ่โน้ลูกเอา
โอ้กระดับ โอ้ ถามถามนี่ไปไปเที่ยวไหนมาหนูพาไปเที่ยวไหน
ลูกเอาโมไปนะนี่มันมันเป็นนะลูกเอา เอาเฮ้ยเนาะ
แบบเราแบบไปน้ำไปน้ำ
มันพร้อมแล้วนะ
เออ ไปลูกเอาเอ้ย ร้อน
โน้จึงลูกเอาละเนี่ย
เออโอ้ขัดตัว
หลวงปู่สวงเข้ามานะครับ เล่นดินแล้วครับตอนนี้ หลวงปู่สวงเล่นดินของแท้ครับตอนนี้ นี่
โอ้ยเอาเนา
นี่ครับนี่หลวงปู่สวงเล่นดินครับนี่
เอา
เอาเลยได้
นี่นี่
หลวงปู่ดีใจใหญ่เลยเลย
ลูกปูเล่นน้ำดินน้ำลมไฟ
เออ
นี่ วันนี้วันที่
ทาร้านทาร้านทำร้านร้านข้าว
ยี่สิบห้า ที่กระท่อมหลวงปู่สวง
เออลอยเลียนแดง
เออ
อ่า
เป็นบ่
อยู่ข้างทางใกล้ขุขันนะครับ
เห็นไหมทำร้านข้าวแต่ก่อน
ลอยเลียนรอลูกเอา
อ่า
ทำร้านข้าวแต่ก่อนนะ โอ้
นี่นี่
ลูก
นี่ เออนี่
เออ เออลูกเอาเลย
นี่ครับ อ่า นี่หลวงปู่สวงเล่นดินของแท้ครับ เนี่ยอยู่ๆเข้าเองมาครับนี่
เจ้าเรา
เรานั่งอยู่ด้วยกันยังไม่รู้นะฮะ นี่ นี่นี่
ตกใจอ่ะลูก
พี่พี่หนูรดน้ำข้างหน้าด้วยนะแห้ง
เออ เอา
มือ มือไม่ถลอกหมดบ้านอย่างนั้นนะ
เลยลาเลยเราลาเลย
มันลอยเลียนเลยเนาะนี่
นี่
ยัง
เอา เอาหัวปูคนเลย ถ่ายรถปูเล่นน้ำ
ให้ให้รดน้ำอีกครับ
เออขอนั่งแข็งแรงนะปู่เด้อ
ทำมือให้รดน้ำอีก
เออ ใจมา เก่งเลยถามผม